วันนี้พากันมาเที่ยวพระราชวังรัตนรังสรรค์จำลองเมืองระนอง หรือพระที่นั่งรัตนรังสรรค์จำลองเมืองระนองนะครับสำหรับพระที่นั่งหรือพระราชวังแห่งนี้ ตั้งอยู่เชิงเขานิเวศใจกลางเมืองระนอง ระหว่างถนนลุวังและถนนกำลังทรัพย์นะครับห่างจากย่านเมืองเก่าเมืองระนองประมาณ 100 เมตร ก็พระที่นั่งพระราชวังแห่งนี้นะครับ แต่เดิมใช้เป็นที่ประทับของรัชกาลที่ 5 เมื่อครั้งเสด็จหัวเมืองปักใต้นะครับ ก็ต่อมาก็ถูกสร้างใหม่โดยพระยา ดำรงสุจริตอิสรภักดีเจ้าเมืองระนองนะครับ แล้วก็ใช้เป็นที่ประทับของรัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 7 รัชกาลที่ 9 ถึง 3 ครั้งนะครับ และต่อมาก็ถูกใช้เป็นศาลาว่าการเมืองระนอง จนครั้งหนึ่งรื้อไปแล้วก็กลับมา จำลองสร้างใหม่เมื่อปี 2525 นะครับ ปัจจุบันก็คือเป็นที่เที่ยว เป็นแลนด์มาร์คใจกลางเมืองระนอง เป็นสวนสาธารณะ ย่อมๆของชาวระนองนะครับ ด้านหน้าก็จะมีรูปคนหาบแร่ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนระนอง และความรุ่งเรืองของเมืองระนองในอดีตที่เป็นเมือง แห่งแร่ดีบุกนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นเนาะ เราชอบมาช่วงเย็นๆหรือช่วงบ่ายๆนะครับ จะบอกไม่มีที่ไปก็ไม่ใช่นะ เพราะว่ามันเป็นแลนด์มาร์คของเมืองระนอง เวลาเรามาระนองสกายวอล์กหรือมาใจกลางเมืองระนองโดย มาระนองมาธุระอะไรเงี้ยเราก็มักจะเดินมาหรือขับรถมาจอดตรงนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นเนาะ พยายามซูมไม่เห็นคนนิดหนึ่งเห็นไหมด้านบนก็จะเป็นพระราชวังรัตนรังสรรค์จำลองเมืองระนองนะครับนี่รูปคนหาบแร่แล้วก็พระราชวังรัตนรังสรรค์จำลอง ด้านบนเขาเป็นระนองสกายวอล์กที่อยู่ใกล้ๆกันเนาะใครสนใจก็มากันได้นะที่พระราชวังรัตนรังสรรค์จำลองเมืองระนองนะครับ รีวิวโดยบาลาบุ๊คพาเที่ยว X พี่หลวงไปไหนจ้าขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ